พระอาทิตย์วันนี้ หนีเราไปแล้ว ลองส่องไปข้างๆใหม่ จะดูหมอก เห็นแล้ว มันฟุ้งเกินไปนี่มันจะเป็นก้อนไหมเนี่ย
เช้าวันที่ 22 ตุลาคม
เดี๋ยว
ฮะ
ลงไป
2563 ค่ะ
พอได้อยู่
วันนี้มีนักท่องเที่ยวร่วมทางไม่มากนัก สองข้างทาง มืดสนิท จะมีเพียงแสงไฟที่ส่องสว่างจากไฟฉายของพวกเราไม่กี่ดวงเท่านั้น
ฝนตก ฮะ
เดี๋ยวจะต้นไม้
น้ำจะจับต้นไม้เหรอ
เมื่อมาถึงที่ผานกแอ่น เจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้ใช้ความระมัดระวัง ไม่ให้เข้าใกล้หน้าผามากเกินไป เพราะว่าวันนี้มีหมอกฟุ้งค่อนข้างหนามาก และพื้นค่อนข้างลื่น เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้
พระอาทิตย์วันนี้ หนีเราไปแล้ว
เรานั่งรอดวงอาทิตย์ยามเช้าจนเข้าสู่เวลา 6 โมงเช้า มีเพียงความสว่างที่แสดงว่าดวงอาทิตย์ได้ขึ้นแล้ว แต่มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยค่ะ ทั่วทั้งบริเวณผานกแอ่น ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกฟุ้งๆ มองเห็นกันได้ไม่ไกลนัก
เอากล้องมาตรงนี้
6:30เราก็ตัดสินใจเดินกลับที่ศูนย์วังกวาง ตามที่เจ้าหน้าที่ชวน เพราะว่าคงไม่เจออะไรมากกว่าหมอกฟุ้งๆ วันนี้เจ้าหน้าที่เดินกลับเส้นที่ผ่านลานองค์พระแก้ว
ตอนนี้เราจะถึงลาน พระแก้วแล้วนะคะ ปกติมองมาเราก็จะเห็น พระพุทธรูปนะคะตั้งอยู่ นี่เดี๋ยวให้ดู ลานพระแก้ว มองไม่เห็นเลย
ตลอดเส้นทางก็ยังเต็มไปด้วยหมอกฟุ้งๆแบบหนาๆ จะมองไปข้างหน้าหรือมองกลับหลัง มีความรู้สึกเหมือนเดินกันมาสองคน
ตอนนี้เราถึง หน้าองค์พระแก้วแล้วนะคะ
เมื่อเดินมาถึงลานพระแก้ว
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันสักครู่
เริ่มได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวคนอื่นบ้าง เราเลยรีบเดินไปตามเสียง ก็จะได้เห็นตามภาพนี้เลยค่ะ
เหมือนมีแค่เราสองคน แต่จริงๆมีคนอยู่ได้ยินเสียงนะคะ แต่ว่ามองไม่เห็น
เราแวะไหว้ขอพรองค์พระแก้วอยู่สักพัก ก่อนที่จะเดินกลับไปที่ศูนย์วังกวาง เราใช้วิธี ดูเส้นทางจาก Google Map เพราะเรามองไม่เห็นเส้นทางสำหรับที่จะเดินกลับเลยค่ะ พอเดินออกมาจากลานองค์พระแก้วสักพัก เริ่มมีลมพัดมาเบาๆ สักพักหมอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็เริ่มจางหายไป เหลือแค่หยดน้ำปลายยอดหญ้าและยอดต้นไม้เท่านั้นค่ะ เมื่อเราเดินมาถึงเขตพื้นที่ของศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง เราเลือกเลี้ยวไปทางซ้าย เพราะด้านขวาเดินไม่ได้ ทางเละมากเลย เราพบว่าทางด้านนี้จะมีอาคารที่พักทำจากไม้หลายหลัง และสองหลังริมเป็นอาคารปูน หน้าที่พักจะมีชื่อ เอพิว 1 เอพิว 2 น่าจะเป็นที่พักส่วนของอุทยานค่ะ และในส่วนของด้านขวามือ จะเป็นพื้นที่กางเต็นท์ มีเต็นท์กางใต้ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ เมื่อเราเดินมาสุดทาง ก็พบว่าเส้นทางนี้จะมาออกที่ด้านข้างของห้องน้ำหญิงที่ตั้งอยู่ด้านหลังของศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวางค่ะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.